ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดีลลับถูกเปิดโปงแชร์ลิเวอร์พูลมีกุนซือรอเสียบเจอเก้นคล็อป แฟนบอลลิเวอร์พูลเบาใจได้เมื่อสื่อใหญ่เมืองไส้กรอกตีแผ่ว่าหงแดงมีกุนซือคนใหม่รอย้ายมารับงานแทนเจอเก้นคล็อปทุกเมื่อหากถึงเวลาที่ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันพ้นไปจากสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลถูกตั้งคำถามถึงการเปลี่ยนตัวกุนซือเช่นกันหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาคล็อปประสบกับความล้มเหลวไม่อาจพาทีมคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ อีกทั้งเชื่อว่าหากเขาสร้างผลงานในซีซั่นนี้ไม่เข้าเป้าซ้ำอีกก็มีทางเป็นไปได้ที่ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นตัวเจ้านายใหญ่ อย่างไรก็ดีคล็อปต่อสัญญากับหงส์แดงเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะทำให้เขากุมบังเหียนทีมลูกหนังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ สิบหก สิงหาคมบิวอ้างว่าเรดแมชชีนไม่จำเป็นต้องพะวงถึงการสอหากุนซือคนใหม่แต่อย่างใดหากถึงเวลาที่คล็อปตัดสินใจสละเก้าอี้หรือว่าหมดสัญญา หรือแม้กระทั่งถูกสโมสรปลดก็ตามเนื่องจากมีการทำดีลลับที่จะเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลได้นายใหญ่คนใหม่ต่อไปมาทำหน้าที่แทนทันที ต่อประเด็นนี้สื่อเยอรมันอ้างว่าชาบี้อลอนโซอดีตกองกลางหงแดงซึ่งปัจจุบันกุมบังเหียนทีมไบเออร์เลเวอร์เซนจะกลับมารับตำแหน่งสำคัญกับถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากเขาทำสัญญากับทีมห้างยาเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่ามีสิทธิ์อำลาทีมได้ทุกเมื่อหากเขาต้องการซึ่งเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับบทกุนซือทีมลิเวอร์พูลในอนาคต ขณะเดียวกันแม้อดีตดาวเตะทีมชาติสเปนจะต่อสัญญาใหม่กับเลเวอร์คูเซ่นออกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่เงื่อนไขดังกล่าวยังเป็นไปตามเดิมจากที่บิลระบุ ทั้งนี้อลอนโซเข้ามาคุมทีมเลเวอร์คูเซ่นเมื่อต้นซีซั่นก่อนและโชว์ฝีมือพาทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นผงาดขึ้นมาคว้าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยม จานเอ็ดฟลอร์ทอปรายงานว่าเป็นการเซ็นสัญญาอย่างชาญฉลาดของสโมสรลิเวอร์พูลเพราะนี่คือหนึ่งในผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในบุนเดสลีกาเลยทีเดียว ความดุดันเก็บบอลได้ดีมากไม่บาดเจ็บง่ายความเป็นผู้นำกัปตันของสตุตการ์ทแฟนบอลของสโมสรสตุตการ์ทรักเขามากอาจจะเข้าไปอยู่ในหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์สโมสร สัญญาเหลือเพียงหนึ่งปีราคาเหมาะสมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและพร้อมจะเป็นตัวเลือกที่คอยหมุนเวียนได้เสมอ สถิติและประวัติอาการบาดเจ็บของวาตารุ เอ็นโดกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวไม่บาดเจ็บง่ายด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด วาตารุ เอนโดเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอยากจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ได้สักครั้งหนึ่ง ผมไม่กักเลยนะว่าความฝันของผมคือพรีเมียร์ลีก ถ้าหากมีข้อเสนอเข้ามาผมจะไม่ปฏิเสธแน่นอน เพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะนะ นี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราสามารถปิดดีลนี้ได้อย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอย ซึ่งมารอดูกันว่าเมื่อได้โอกาสแล้วเอนโดจะสามารถแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกอย่างที่ฝันเอาไว้ได้หรือไม่ รู้หรือไม่เจอร์เก้น คล็อปป์ไม่เคยคว้าแชมป์ลีกใดๆในประวัติศาสตร์ของเขา โดยปราศจากผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเลยสักครั้ง และล่าสุดลิเวอร์พูลคว้าตัววาตารุ เอนโดจากสตุ๊ตการ์ทในราคา สิบแปด ล้านยูโร ซื้อมาทำไม ซื้อมาเพื่อแชมป์ อ๋อ แบบนี้นี่เอง Top of the Kop รายงานว่าวาตารุ เอนโด สิบหก ล้านปอนด์จากสตุ๊ตการ์ทสามารถเล่นในตำแหน่ง ดี เอ็ม ซี เอ็ม ซี บี และ อาร์ บี หนึ่ง กัปตันทีมสตุ๊ตการ์ท สอง กัปตันทีมชาติญี่ปุ่น สาม พลาดสองเกมในรอบสามปี สี่ เป็นเหมือนป้อมปราการกำแพงอิฐ ห้า นักเตะสายเลือดซามูไรนี่สู้ไม่เคยถอยจริงๆ ไม่ว่าทุกคนจะคิดอย่างไรกับการย้ายทีมมาของวาตารุ เอนโดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นยังไง มีความเหมาะสมกับทีมหรือไม่ ซื้อมาได้ยังไง แต่เชื่อเถอะว่าแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลทุกคนจะสนับสนุนเขาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่เขาสวมใส่เสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลในท้ายที่สุด นั่นแหละแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นแบบนั้น เพราะพวกเขาพร้อมที่จะหนุนหลังผู้เล่นของตัวเองเสมอ แบบฉบับมิดฟิลด์ญี่ปุ่นจะ work กับลิเวอร์พูลไหม ขอขอบคุณบทความจาก HOSSALONSO เดอะคอปหลายคนประหลาดใจกับการเห็นชื่อวาตารุ เอนโดกำลังจะเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูล แน่นอนว่าหากเทียบชื่อชั้นกับมอยเซสไกเซโดหรือกระทั่งโรเมโอลาเวีย ดาวเตะญี่ปุ่นรายนี้คงไม่สามารถเทียบชั้นได้ แต่หากเราปิดตาข้างหนึ่งแล้วเพ่งไปมองที่สถิติก็จะพบว่าเอนโดก็มีดีเรื่องฝีเท้าไม่แพ้ใคร วาตารุ เอนโดอายุ สามสิบ ปีเกิดที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น ผู้เล่นเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร มีความหลากหลายทางการเล่น เซนเตอร์แบ็กเล่นได้ กองกลางตัวรับก็เช่นกัน ปี สองพันแปด เอนโดเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของโชนันเบลมาเร่ แล้วขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในปี สองพันสิบ และคว้าแชมป์ เจ ทู เมื่อปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบหก เขาย้ายไปเติบโตกับอุระวะเรดและคว้าแชมป์มากมายกับที่นี่ ทั้งเจลีกคัพ สองพันสิบหก ซูรุกะแบงค์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด แชมป์เจลีกคัพเจอกับแชมป์โกปาซูดาเมริกาน่าและแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเจ็ด แล้วด้วยความสัมพันธ์อันดีของปีศาจแดงแห่งเอเชียกับแซงทรีดอง จึงนำพาให้เอนโดย้ายไปค้าแข้งที่ยุโรปในลีกเบลเยียม ต่อมาปี สองพันสิบเก้า เอนโดย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับสตุตการ์ดจนสามารถต่อยอดทำให้ม้าขาวเซ็นถาวรในปีต่อมา แม้ความอเนกประสงค์คือการเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและกองหลัง แต่เอนโดใช้เวลาส่วนใหญ่กับที่สตุตการ์ดไปกับการเล่นเป็นกองกลางตัวรับ หรือไม่ก็มิดฟิลด์ตัวกลาง มีเพียงสองนัดเท่านั้นที่เขายืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก เอนโดทำประตูให้สตุตการ์ดไปทั้งหมด สิบห้า ลูก ในจำนวนนั้นมี สิบ ประตูที่เกิดจากการยืนเป็นกองกลาง แล้วเขาทำแอสซิสต์จากการเล่นในตำแหน่งนี้ได้ สิบ หนอีกด้วย หนึ่งในประตูที่ล้ำค่าที่เอนโดทำได้นั้นมันล้ำค่าต่อสตุตการ์ดมากๆ เพราะเป็นประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเกมบุนเดสลีกานัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ทำให้ทีมชนะโคโลน สองต่อหนึ่ง แล้วส่งทำให้สตุตการ์ดจบฤดูกาลด้วยการเป็นที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ไม่ต้องไปเหนื่อยเล่นเกมเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นและตกชั้นกับทีมบุนเดสลีกาสอง คล้ายกับทหาร นี่คือคำเปรียบเปรยของเปยีกริโนมาตาราโซอดีตเทรนเนอร์สตุตการ์ดผู้ซึ่งเป็นคนแต่งตั้งให้เอนโดขึ้นมาเป็นกัปตันทีม เมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกถึงความสำคัญของเอนโดว่าสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญที่กัปตันทีมของเรา ต้องเป็นคนที่สามารถพาทุกคนเดินหน้าไปพร้อมกับเขาได้ เป็นคนที่ทำให้คุณค่าที่เรายืนหยัดมันมีความเป็นรูปธรรมขึ้นมา และเป็นแบบอย่างให้คนอื่นทำตามเขาได้ อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมเลือกวาตารุเอนโดเป็นเพราะเขาคือคนที่พร้อมที่จะให้คนอื่นก้าวขึ้นมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องต่างๆเช่นกัน ขณะที่สเวนมิสลินทัตอดีตผู้อำนวยการกีฬาม้าขาวก็เคยบอกว่าเอนโดเป็นคนที่มีคุณค่าอย่างมาก เขามีคุณค่าสูงทั้งในฐานะนักเตะและคนคนหนึ่ง เขาเป็นหนึ่งในที่ยึดเหนี่ยวของเรา เป็นแกนหลักในระบบของเรา เขาทำได้ดีอยู่เสมอไม่ว่าจะทั้งในบทบาทเซนเตอร์แบ็กหรือในฐานะกองกลางตัวรับ สำหรับดีลนี้ลิเวอร์พูลทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเดินเรื่องคว้าตัวเอนโดมาร่วมทัพลิเวอร์พูลสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของแข้งวัย สามสิบ ปี โดยเอนโดได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดเมื่อเทียบกับนักเตะในตำแหน่งเดียวกันของบุนเดสลีกานับตั้งแต่เริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ดังสถิติต่อไปนี้ แย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของแดนหลังได้มากที่สุดที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศมากที่สุดที่ สองร้อยสิบเก้า ครั้ง เคลียร์บอลพ้นพื้นที่อันตรายมากที่สุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง เคลียร์บอลพ้นพื้นที่อันตรายด้วยลูกโหม่งมากที่สุดที่ หนึ่งร้อยห้า ครั้ง ได้จับบอลมากเป็นอันดับสองที่ หกพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้ามากเป็นอันดับสองที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ครั้ง แย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของกลางสนามมากเป็นอันดับสองที่ สี่ร้อยสี่ ครั้ง เข้าสกัดมากเป็นอันดับสองที่ สองร้อยแปด ครั้ง เอนโดเหลือสัญญากับสตุตการ์ดเพียงหนึ่งปี ซึ่งทำให้ค่าตัวของเขาไม่สูงมากนัก โดยที่ยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลใช้ความสัมพันธ์ของเขากับคนในเยอรมนีเพื่อช่วยทำให้เกิดดีลนี้ มุมมองส่วนตัวผมมองว่าเอนโดคือการถอดร่างมาโกตะฮาเซเบะ อดีตกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จกับโวล์ฟบวกและไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ความขยันความมีวินัยความแข็งแรงและความเข้าใจเกมที่ฮาเซเบะมี ทุกอย่างเหมือนรวมไว้ในตัวเอนโด เพียงแต่เอนโดไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนคนอื่นๆเท่านั้นเอง ทำใจเลย เมอร์สันเชื่อสิงห์เบียดหงส์หลุดท็อปโฟร์ พอเมอร์สันกูรูสกายสปอร์ตฟันธงเชลซีเดินหน้าเสริมทัพจัดหนัก จะทำให้พวกเขาเบียดลิเวอร์พูลเข้าไปอยู่ในท็อปโฟร์ฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน หงส์แดงกับสิงห์บลูก่อดราม่าแย่งตัวนักเตะสองรายซ้อน โดยมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียจะย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า และ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ตามลำดับ เมอร์สันกล่าวว่าดูเหมือนว่าเชลซีจะดีกว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเป็นร้อยเท่าแล้วนะ และจากการที่มอยเซสไกเซโดย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์พวกเขาจะจบในท็อปโฟร์แทนลิเวอร์พูล คุณเห็นได้ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ว่าทั้งสองสโมสรจำเป็นต้องมีไกเซโด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ เขาคุ้มค่าตัวดังกล่าวหรือเปล่า สำหรับผมไม่นะ แต่แฟนบอลเชลซีไม่แคร์หรอกว่าพวกเขาจะจ่ายเงินเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลเปิดอาซาผมมองไม่เห็นว่าจะมีใครที่แย่งบอลกลับมาให้พวกเขาได้เลย คอนเนอร์กาลาเกอร์ทำได้เยี่ยมให้กับเชลซีในการทำลายสิ่งต่างๆ หลังออกสตาร์ทค่อนข้างช้า แต่ลิเวอร์พูลไม่มีอะไรแบบนี้ หากลิเวอร์พูลเจอกับหนึ่งในทีมระดับท็อปอย่างอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ พวกเขาจะมีปัญหาเลยแหละ มันอาจจะโดนมากกว่า สี่ หรือ ห้า ลูก พวกเขาปล่อยพื้นที่ว่างมากมายหลายหน แต่กลับไม่เคยโดนลงดาบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ